เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่1ตอนหิ่งห้อย ทุกคราวที่ไปตากอากาศริมแม่น้ำที่ริมตลิ่งนั้นจะมีต้นลำพูเยอะแยะมากมาย ต้นลำพูนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ ไม้ของมันนิ่มและเบามากสามารถเอามาแกะสลักอะไรๆได้หลายอย่าง คุณแม่ของคุณยายบอกว่า หมวกกะโหลกของพวกผู้ชายที่ชอบใส่สีน้ำตาลนั้นก็ทำด้วยไม้ลำพูหุ้มผ้ามันแข็งและเบาดี ตอนกลางคืนในหน้าร้อนที่ต้นลำพูมีหิ่งห้อยบินว่อนอยู่เต็มทุกต้น หิ่งห้อยนี้เป็นแมลงตัวเล็กๆมีแสงในตัวเองเวลามันบินแลดูวิบแวบวิบแวบสวยมาก บริเวณอื่นมืดหมดยกเว้นต้นลำพูที่มีหิ่งห้อยส่องแสงสว่างอยู่ระยิบระยับราวกับเฉลิมฉลองสวยงามน่าดูมาก โดยเฉพาะเวลากลางคืนข้างแรมที่เดือนมืด ต้นลำพูจะสว่างดี กินอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยเด็กผู้ชายโตๆจะนำเด็กเล็กๆไปจับหิ่งห้อยกันเอาผ้าขนหนูผ้าขาวม้าติดมือไปมีขวดใหญ่มีฝาเกลียวไปด้วย เมื่อถึงต้นลำพูที่มีหิ่งห้อยเยอะๆพอมันรู้ว่ามีคนมามันก็จะดับไฟในตัวของมันจนมืดเราก็ต้องนิ่งๆไม่เอะอะเงียบๆเสียงคุณอาคนเล็กบอกหลานๆรอจนกว่ามันจะหายกลัวมันก็จะเปิดไฟสว่างขึ้นอีกครั้ง คุณอาเองก็เอาผ้าเช็ดตัวตลบหิ่งห้อยแล้วก็เอาลงมาคลี่ดูได้หิ่งห้อยหลายสิบตัว ให้หลานๆคนเล็กๆช่วยกันจับใส่ขวดกันคนละไม้คนละมือแล้วคุณอาก็ตลบหิ่งห้อยอีกหลายครั้ง นานๆไปเด็กๆมักจะเผลอส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวหิ่งห้อยรู้ตัวมันก็บินหนีขึ้นไปด้านบน จับไม่ถึงก็ต้องรอให้มันบินลงมาข้างล่าง คุณอาบอกกับหลานให้ช่วยกันร้องว่าทิ้งถ่วงตกนักทิ้งถ่วงตกนักอยู่หลายครั้งแล้วมันจะบินมาหาให้จับใส่ขวด แล้วหิ่งห้อยก็บินลงมาจริงๆด้วย คุณยายจึงช่วยกันร้องว่าทิ้งถ่วงตกหนักทิ้งถ่วงตกหนักกันใหญ่ จับหิ่งห้อยได้มากมายหลายขวดแล้วก็กลับ ตอนดึกเด็กเอาหิ่งห้อยออกมาปล่อยในมุ้งมันบินว่อนอยู่ในมุ้ง หิ่งห้อยนี้เป็นสัตว์ประหลาดอย่างหนึ่งที่น่าดู มันมีแสงในตัวเองและไม่ร้อนมือด้วยในเวลาจับ นอนคุยกันดูหิ่งห้อยกันไปจนหลับตื่นเช้าขึ้นมาก็ลืมเรื่องหิ่งห้อยแล้ววิ่งออกไปเล่นน้ำข้างหน้าบ้าน แต่ว่าตอนที่เก็บมุ้งหิ่งห้อยไต่ตามมุ้งตามที่นอนกันยั้วเยี้ยก็ต้องสะบัดให้มันบินกลับไปที่ต้นลำพูแล้วตอนค่ำก็ออกไปจับกลับมาใส่ขวดแทบทุกคืน บางคืนที่ไม่ได้ไปจับแต่ยังมีหิ่งห้อยที่ยังตกค้างหลงเหลือติดตามมุ้งบินให้นอนดูบ้างไม่กี่ตัวพอวับวับแวบแวบ หิ่งห้อยนี้กลางวันมันจะไม่มีแสงแล้วมันบินไปแอบซ่อนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ คงอยู่แถวต้นลำพูนั่นเอง เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่1ตอนรับเลี้ยงสงกรานต์ ก่อนจะถึงวันสงกรานต์ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกเดียวกันมักนิยมนัดแนะเพื่อมาทำงานบุญร่วมกันเพื่อความสามัคคีและสนุกสนานไปด้วย คือในวันสงกรานต์หรือวันที่ยังอยู่ในสัปดาห์แรกของสงกรานต์จะนิมนต์พระสงฆ์ที่วัดข้างๆมาเลี้ยงเพลแล้วก็มาสวดมนต์ตอนบ่าย บางทีตอนกลางคืนก็มีมหรสพมีการละเล่น ต่างก็ทำอาหารทั้งคาวและหวานบ้างบ้านละอย่างสองอย่างตามที่นัดแนะกันเอาไว้ แล้วก็มีการปะพรมน้ำมนต์กันทั่วทุกบ้านและทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลในการขึ้นปีใหม่ มีการให้ทานมีการแจกอาหารคาวหวานแก่ผู้สัญจรไปมาทั้งที่รู้จักกันและไม่รู้จักกันให้ได้อิ่มหมีพีมันกันทุกคนไม่เลือกหน้าแม้แต่ขอทานหรือหมาแมวก็ตาม บางแหล่งก็เลือกเอาบ้านที่มีเฉลียงใหญ่ๆพอที่จะบรรจุชาวบ้านได้หมด อาจจะเป็นบ้านกำนันหรือบ้านผู้มั่งคั่งที่สุดในย่านนั้น แต่ว่าบางแห่งก็เลือกเอาลานกว้างที่นวดข้าวหรือลานประจำหมู่บ้านนั่นเอง บางแห่งก็ปิดถนนกันซะเลยปลูกสร้างยกพื้นกั้นม่านหลังคากันที่นั่นเป็นที่เลี้ยงพระเพราะว่ามันกว้างขวางดี มีอยู่ปีหนึ่งคุณตาไปกับญาติผู้ใหญ่ผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขากำลังมีงานสงกรานต์กัน พอจะผ่านไปเขาก็ตั้งด่านกั้นเอาไว้ไม่ยอมให้ผ่านไปเปล่าๆยกเอาข้าวต้มปลาขนมจีนน้ำยาแล้วก็ซาวน้ำมาเลี้ยง แล้วก็ยังแถมด้วยของหวานอีกมีลอดช่องน้ำกะทิแมงลักและข้าวเม่า เลือกเอาเลยจะกินอย่างไหนกินเท่าไหร่ก็ได้ตักให้อย่างเต็มใจ มีน้ำกะทิตั้งโอ่งมังกร คุณตาเป็นเด็กขนาดกำลังกินก็รับเลี้ยงด้วยความยินดี กินเอากินเอาจนลุกไม่ขึ้นเจ้าของบ้านเล่าว่ามีเลี้ยงกันมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนเช้ามีข้าวต้มปลาข้าวต้มหมูและกุ้งกลางวันมีขนมจีนต่างๆตอนเย็นกำลังจะมีอีกข้าวกับแกงวุ้นเส้นและหมี่กรอบเลี้ยงอีกอาหารไม่ต้องกลัวหมดข้าวเหนียวแดงกะละแมก็มีหมดแล้วก็ทำเติมมาใหม่ คุณตายกมือไหว้ขอบคุณที่เลี้ยงอาหารคุณลุงที่ไปด้วยก็ขอบคุณเขาก็ให้ศีลให้พรสยกใหญ่เอาน้ำมนต์มาพรมให้อีก เด็กๆที่วิ่งเล่นแถวนั้นก็ได้รับแจกสตางค์กันทั่วทุกคนเป็นการตอบแทนจากคุณลุง หมู่บ้านสามัคคีแบบนี้มีมากทั้งในกรุงและบ้านนอกเขาเต็มอกเต็มใจให้จริงๆหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสถือว่าทำบุญแล้วก็ต้องทำทานมันถึงจะครบและถือว่าการทำบุญร่วมกันนี้ชาติหน้าจะได้กลับมาพบกันอีก เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่1ตอนเที่ยวงาน เมื่อครั้งคุณตาคุณยายยังเป็นเด็กก็ชอบเที่ยวงานตามประสาเด็กๆเพราะสมัยก่อนนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรให้เปิดหูเปิดตานัก นานๆจึงจะมีงานที่สนุกสนานสว่างไสวให้เที่ยวกันบ้างงานที่ว่านี้ส่วนมากเป็นงานที่มีกันในหน้าหนาวและหน้าแล้งเพราะฝนไม่ตกแน่ๆมีงานภูเขาทองงานนมัสการพระเจดีย์กลางน้ำงานวัดใกล้บ้านงานปีใหม่ที่สนามหลวง งานไหนก็งานนั้นมีอะไรคล้ายกันแทบทั้งนั้นจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ถึงแม้จะซ้ำซากกันก็ตามคุณตาและคุณยายก็ยังชอบไปเที่ยวงานอยู่ดี งานวัดนั้นส่วนมากจะมี3วันบ้างและที่นานสุดก็7วัน9วัน แต่คุณตาและคุณยายไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวทุกคืนหรอก แค่คืนเดียวเท่านั้นนอกจากโชคดีจริงๆจะได้มีโอกาสติดตามใครไปเที่ยวซ้ำอีกเท่านั้น พ่อค้าแม่ค้าก็หน้าเก่าๆเพราะพวกนี้ก็มีอาชีพออกร้านตามงานต่างๆโดยเฉพาะร้านขายของเล่น งานภูเขาทองก็ต้องมีมีดดาบกระดาษหมวกแขกและดอกไม้ไฟที่เด็กทุกคนต้องซื้อ ของเล่นต่างๆก็มีตุ๊กตานางฟ้ามีปีกสวมมงกุฎนุ่งกระโปรงสีสันต่างๆติดดิ้นวูบวาบเตียงนอนโต๊ะเครื่องแป้งหม้อข้าวหม้อแกงปิ่นโตนางในหอยตลับเปลตาข่ายมีตุ๊กตานอนเรือนไทยเรือบินรถไขลานปืนลูกจุกและปืนฉีดน้ำขลุ่ยแส้ปัดยุงทั้งอันเล็กอันใหญ่จากปากน้ำชฎาใบลานงูไม้ระกาขนาดต่างๆและของเล่นกระจุกกระจิกที่เป็นของโปรดของเด็กๆนอกจากของเล่นก็ต้องเป็นขนมที่เด็กชอบคือขนมจากปากน้ำที่เป็นของขาดไม่ได้เลย ขนมแห้งหวานๆขนมผิงขนมกลีบสละ ลูกหยีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่ขวดโหลเรียงเป็นแถว ถ้าหน้าหนาวแล้วก็มีเกาลัดคั่วร้อนๆนับร้อยๆเม็ดที่เอามาขายกันที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลูกโป่งสวรรค์สีต่างๆมีอยู่สมัยหนึ่งมีจักจั่นทำด้วยสังกะสีอันเล็กๆบีบแล้วก็ดังคล้ายจักจั่นตัวละ1 สตางค์ ทุกๆคนรวมทั้งคุณตาคุณยายก็ซื้อแล้วก็บีบไปตลอดดังไปทั่วทั้งงาน มีแต่เสียงจักจั่นแซดไปหมดจนตลอดทางที่กลับบ้านด้วยได้ยินเสียงใครบีบจักจั่นที่บ้านนั้นก็แสดงว่าเขาไปเที่ยวงานนี้มาแล้ว จักจั่นเล็กๆนี้เขาทาสีเขียวขอบแดง เดินเที่ยวงานกันไปกินกันไปดูร้านรวงต่างๆดูคนที่มาเที่ยวงาน แต่ว่างานนี้ไม่หนวกหูนักตามร้านขายของและโรงมหรสพต่างๆจะมีผู้ชายยืนถือโทรโข่งทำด้วยสังกะสีพูดเชิญชวนให้เข้าไปชมการแสดงแล้วก็ซื้อสินค้าที่น่าสนุกอีกอย่างหนึ่งสำหรับเด็กนั่นก็คือละครลิงที่คุณยายขาดไม่ได้ ละครลิงนี้ถึงแม้จะมีอยู่คณะเดียวดูซ้ำดูซากแต่ก็ยังชอบอยู่ดี นั่นคือชุดจันทโครบลาพระเจ้าตาแล้วก็เปิดผอบพบนางโมราชุดออกศึกทหารลิงไปรบยิงกันนอนตายชุดรจนาเสี่ยงพวงมาลัยและชุดที่คุณยายไม่ลืมเลยก็คือ ชุดยวนทอดแห จีเป็นยวนพายเรือไปทอดแห พี่สาวของคุณยายนั่งแถวหน้าเพื่อจะได้ดูชัดๆพอเจ้าของร้องเพลงว่าจีเอ้ยจีทอดแหตรงนี้คงจะมีกุ้งนาง แล้วจีก็ทอดแหลงไปไม่ได้กุ้งนางจีก็ทอดใหม่อีกคราวนี้จีทอดเหมาตรงหมวกสีแดงใบใหม่เอี่ยมได้หมวกมาแทนกุ้งนางจีก็เลยทิ้งแหสวมหมวกแดงแทนคนดูหัวเราะกันยกใหญ่ลั่นโรงไปหมด คุณยายเองกลัวว่าจีจะเอาหมวกของพี่สาวไปจริงๆแต่ละครจบแล้วเจ้าของก็เอาหมวกมาคืนให้ ที่ทุกงานขาดไม่ได้เลยก็คือตู้เพลงที่ตู้ชั้นบนตู้กระจกจะมีตุ๊กตาแต่งตัวเป็นเครื่องฉากเรื่อง ข้างล่างทึบมีช่องสำหรับหยอดสตางค์ครั้งละ1สตางค์ก็จะมีเพลงดังขึ้นมาคือเพลงพระยาน้อยชมตลาด ตุ๊กตาที่แต่งตัวเป็นพระยาน้อยมาชมตลาดมีแม่ค้านั่งขายของมีม้าเทิงและเมยเจิงกระดิกนิ้วชี้กระจาดแป้งน้ำมัน พระยาน้อยก็เดินหน้าถอยหลังนิดนึงไปตามเพลง อีกตู้หนึ่งก็จะมีเพลงเรือมีเรืออยู่หลายลำเมื่อเพลงขึ้นคนพายเรือทั้งผู้หญิงและผู้ชาย อีกตู้หนึ่งก็มีลำตัด ผู้หญิงชายนุ่งผ้าโจงกระเบนขยับตัวและปรบมือไปเรื่อยๆ พระยาน้อยชมตลาดคนชอบมากที่สุดไม่ค่อยว่างเลย คุณยายเคยแอบดูทางช่องใส่สตางค์ เห็นสตางค์หล่นลงไปคนข้างในก็ยักหัวหีบเสียงไขลานนี้วางบนแผ่นเสียงแล้วก็มีลวดผูกโยงกับแขนหีบเสียงนั้นทำให้ตุ๊กตาขยับได้เสียงเพลงก็งุงหงิงงุงหงิงต้องคอยเงี่ยหูฟังแผ่นเสียงก็แสนจะเก่าเปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้กี่ครั้งตู้นั้นอยู่ค่อนข้างสูง เด็กตัวเล็กๆอย่างคุณยายก็ต้องเขย่งชะเง้อดูบางคนพ่อแม่ก็ต้องอุ้มให้ลูกดู มีตั้งทุกงานสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือร้านขายของสารพัดมีเสื้อผ้าหมวกของใช้ต่างๆ คนขายจะถือโทรโข่งแล้วก็ร้องว่าอะไรอะไรก็5 เซ็กตาง5 เซ็กตางหยิบดูแล้วไม่ชอบใจก็5 เซ็กตาง5 เซ็กตางชอบใจไม่ชอบใจเอาวางไว้ก็5 เซ็กตางอะไรอะไรก็5 เซ็กตางเป็นทำนองเพลง คุณตาคุณยายเป็นเด็กมีหน้าที่เพียงดูเขาซื้อเท่านั้นผู้ใหญ่จะเป็นผู้ซื้อให้ คุณยายเคยได้ผ้านุ่งซิ่นมีเชิงสำหรับเด็ก5 สตางค์เท่านั้น คุณตาก็เคยได้หมวกใบละ5 สตางค์ด้วยแม่ครัวก็ชอบมาซื้อหม้อกระทะกรงดักหนูอันละ5 สตางค์ทุกอย่าง มาเที่ยวงานแบบนี้ถ้าเป็นหน้าหนาวน้ำค้างลงจัดผู้ใหญ่มักจะซื้อหมวกให้ใส่กันน้ำค้างมิฉะนั้นจะเป็นหวัด อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือที่คุณยายชอบคนขายน้ำหอมชอบเอาน้ำหอมมายื่นให้ลองดมดูกลิ่นใส่สำลีส่งให้ยายหลายกลิ่นซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ให้ดมเปล่าๆแล้วคนขายก็ร้องว่าหอมสนิทติดทนนานทาพี่หอมน้องทาน้องหอมพี่ทาผัวหอมเมียทาเมียหอมผัวเชิญเลือกดมได้เลยดมสักนิดจะติดใจเชิญเชิญเลย ยิ่งดึกคนก็ยิ่งเยอะต้องจูงมือกันให้ดีๆมิฉะนั้นล่ะก็จะพลัดหลงกันเพราะคุณยายเองเคยหลงมาแล้วกว่าจะหากันเจอก็ต้องร้องไห้เสียน้ำตาไปหลายหม้อเคราะห์ดีเจอแม่ครัวไปซื้อของจึงพากันกลับบ้านได้ เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่1ตอนโปรยทาน เมื่อสมัยคุณยายยังเป็นเด็กอยู่นั้นต้องทำงานหาเงินอยู่บ่อยๆเพื่อจะเอาเงินไปซื้อของเล่นบ้างขนมพิเศษบ้าง นอกจากที่ผู้ใหญ่จัดหาให้ก็ต้องรับจ้างทำงานรับจ้างขายของเป็นหมอนวด แต่ยังมีวิธีการหาเงินอีกอย่างหนึ่งที่ง่ายดีเหมือนกันแต่ว่าต้องว่องไวแล้วก็ไม่อายนั่นก็คือการหาเงินจากการโปรยทานซึ่งเกิดขึ้นตามแต่ละโอกาส การโปรยทานนี้มีในโอกาสต่างๆเช่นการเผาศพเสร็จแล้วเก็บอัฐิแล้วก็นำอัฐิกลับบ้านก็จะมีการโปรยทานในตอนเช้าหรือว่าทำบุญ7วันหลังจากเผาศพ นำอัฐิเข้าบ้านและทำบุญที่บ้าน นาคเองก็จะโปรยทานก่อนจะเข้าโบสถ์เพื่อบวชเป็นพระ บางทีก็มีผ้าป่าก็มีโปรยทานได้เหมือนกัน การโปรยทานเหล่านี้ส่วนมากเจ้าภาพนั้นมักจะเป็นผู้โปรยแต่บางคนก็ให้ลูกหลานเล็กๆเป็นผู้โปรย เด็กๆลูกศิษย์วัดก็เดินเมียงๆมองๆแถวนั้นว่องไวนักเรียกว่าเป็นผู้ชำนาญการตะครุบทานวิ่งมาตะครุบก่อนเสมอ พวกลูกๆหลานๆเจ้าภาพมัวแต่เหนียมอายกันจึงมักอดเพราะหมดแล้วทุกที บางทีก็มีแต่สตางค์อันที่บังเอิญกลิ้งกลิ้งไปหลงหูหลงตาอยู่ตามใต้เก้าอี้นั่งหรือคนเหยียบเอาไว้บ้าง ในตอนแรกคุณยายเองก็อายเหมือนกันไม่กล้าวิ่งไปเก็บกับเขาเพราะว่ากลัวผู้ใหญ่จะดุด่าว่าเป็นลูกผู้หญิงจะไปทำอย่างเด็กผู้ชายไม่ได้แต่ใจนั้นก็อยากได้เงินซะเต็มประดา โธ่ใครจะไม่อยากได้ล่ะ บางทีเจ้าภาพเอาสตางค์5โปรยอันนึงซื้อของได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ฉะนั้นถ้าคุณยายจะได้ไปงานศพแล้วก็คุณยายต้องขออนุญาตล่วงหน้าซะเลยเมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็จะได้ไม่รั้งรอรีบวิ่งลงไปแย่งสตางค์กับเขาพอได้ติดไม้ติดมือมาเหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากนั้นไม่ค่อยทันเด็กวัด เด็กพวกนี้จะชำนาญการแย่งทานกันเพราะพวกเจ้าภาพมักจะมีการโปรยทานแทบทุกงานจึงว่องไวเป็นพิเศษแต่ยังดีที่มีผู้ใหญ่ใจดีเห็นว่าคุณยายวิ่งไปแย่งกันกับเขาจนเสื้อผ้ายับยู่ยี่ได้สตางค์แดงมาอันเดียวจึงเก็บสตางค์ที่บังเอิญกลิ้งไปแถวนั้นส่งให้5 สตางค์ก็มีทำให้วันนั้นคุณยายเป็นเศรษฐีมีสตางค์5ใส่เข็มกลัดพวงสตางค์ห้อยเอวไปนานตั้งหลายวัน ในงานบวชนาคก่อนที่นาคจะเข้าโบสถ์นั้นก็มีการโปรยทานแต่เงินที่เก็บได้นี้ผู้ใหญ่มักไม่ยอมให้ซื้อขนมแต่ให้เก็บเอาไว้เป็นเงินก้นหีบหรือว่าเงินขวัญถุงซะ พวกเด็กวัดที่วิ่งแย่งกันเก็บนั้นคงไม่ทำเป็นเงินขวัญถุงหรอกเพราะได้รับกันบ่อย แต่คุณยายก็ได้รับอนุญาตให้เอาเงินร้อยเข็มกลัดไว้ที่บั้นเอวพออวดเป็นเศรษฐีได้หลายวันจึงถูกเรียกไปเก็บ มีอยู่งานหนึ่งเป็นงานโปรยทานที่คุณยายจำได้ไม่ลืม ท่านเจ้าภาพมีการฉลองพระชนอายุครบ5 รอบได้โปรดให้มีการโปรยทานในระหว่างลูกหลานแล้วก็แขกที่มาในงานท่านทรงโปรยเองในหีบนั้นมีเงินเหรียญหลายขนาดเหรียญสลึงสตางค์10สตางค์5และสตางค์แดงซึ่งโตที่สุดและมีมากหยิบง่าย เด็กๆอยากได้แต่เหรียญสลึงเพราะมันราคามากพอที่จะซื้อของเล่นดีๆแต่มันมีอยู่น้อยอัน สตางค์5มันอันเล็กแบนแล้วก็หยิบยากท่านทรงตั้งกติกาว่าให้มาเก็บเป็นกลุ่มท่านจะทรงสั่นกระดิ่ง ให้เก็บได้ครั้งละอันเดียวห้ามกอบหรือโกยสั่นกระดิ่งอีกทีต้องหยุดเก็บท่านทรงโปรยสตางค์ก่อน เราเองก็ต้องรีบกวาดตาดูว่าเหรียญสลึงมันกลิ้งอยู่ไหนบ้างหมายตาเอาไว้ พอกระดิ่งสั่นก็วิ่งรีบไปเก็บใจตรงกันทุกคนหัวชนกันหงายสตางค์5ก็เล็กเก็บแสนยากไม่มีใครสนใจสตางค์แดงซึ่งมีมากกว่าเพื่อน การเก็บนี้พวกผู้หญิงเสียเปรียบพวกผู้ชายนักเพราะจะต้องห่วงเรื่องผ้านุ่งและไม่มีกระเป๋าใส่ ส่วนผู้ชายนั้นนุ่งกางเกงเสื้อก็มีกระเป๋าหยิบใส่สบายจะลุกจะคลานยงโยยงหยกยังไงก็เป็นไม่ต้องห่วง แต่ผู้หญิงนั้นต้องคลานเอา คุณยายได้มาสลึงเดียวแต่สตางค์แดงหลายอันทีเดียวทำให้รวยไปนานโข ในงานศพพวกมอญเขาก็มักจะมีการเอาเงินใส่ในลูกมะนาวแล้วก็โยนให้กลิ้งไปแย่งกันเก็บ จึงมีคำว่าแย่งกันยังกับศพมอญ คุณลุงเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนที่เคยล่าจระเข้ได้ความคิดใหม่ว่าการโปรยทานในน้ำคงจะสนุกดี จึงเอาผักตบชวาเลือกตัดเอาตรงกระเปาะกลมๆนั้นผ่าใส่สตางค์แล้วก็ใส่เข่งโปรยไปที่หัวตะพานน้ำที่ยื่นออกไปในแม่น้ำพวกรอรับทานก็ต้องไปลอยคอในน้ำแย่งกันสนุกแต่บางทีสตางค์ก็หล่นลงก้นแม่น้ำเหมือนกันเวลาน้ำลดหากันใหญ่ได้สตางค์กันมาไม่น้อย การโปรยทานครั้งนี้คุณลุงไม่อนุญาตให้ลูกหลานลงไปแย่งเก็บให้คนใช้และชาวบ้านชาวเรือมาแย่งเก็บกันได้ เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่1ตอนของแสลง เมื่อสมัยคุณตาคุณยายยังเป็นเด็กอยู่ถ้าเกิดเจ็บป่วยเป็นอะไรไปนิดหน่อยก็ตาม คนคนนั้นจะต้องถูกจำกัดอาหารให้กินเพียงแต่อาหารอ่อนๆที่ย่อยง่าย ห้ามกินอาหารที่คิดว่าแสลงต่างๆจนกว่าจะหายเป็นปกติ ถ้าใครท้องเสียหรือว่าเป็นบิดจะต้องกินข้าวต้มเปื่อยๆหรือว่าข้าวเปียกกับปลาแห้งป่นหมูหยองกุ้งแห้งป่นหรือปลาดุกย่างจิ้มน้ำปลา จะไปวิ่งเล่นหรือกระโดดโลดเต้นไม่ได้เดี๋ยวจะหายยาก ถ้าเป็นไข้หวัดแล้วมีอาการไอก็จะห้ามอาหารทอดทุกชนิดไข่เจียวไข่ดาวก็กินไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นไข่ต้มไข่ตุ๋นหรือไข่เค็ม อาหารทุกอย่างจะต้องปิ้งและต้มห้ามทอดเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้ไอมากขึ้น เมื่อไข้สางแล้วก็ห้ามกินแตงโมแตงไทยหรือผลไม้ที่เย็นๆ ผู้ที่เป็นไข้หวัดหรือไอจะดื่มน้ำแข็งไม่ได้เพราะจะทำให้เป็นมากขึ้นต้องดื่มแต่น้ำร้อนๆชาร้อน น้ำข้าวร้อนๆ หรือบางทีก็น้ำมะตูมร้อนที่เรียกกันว่าน้ำชูบานทำด้วยมะตูมสุกๆต้มใส่น้ำตาลนิดหน่อย บางครั้งก็เอาเนื้อมะตูมไปราดน้ำผึ้งให้กินเป็นของหวานแล้วก็เอาที่เหลือนั่นก็คือเปลือกและก็เม็ดและเนื้อที่ติดมาต้มทำน้ำชูบาน อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมะตูมอ่อนที่หั่นเป็นแว่นย่างไฟจนหอมชงน้ำร้อนให้ดื่มหอมดีมากแต่สู้น้ำชูบานไม่ได้ ถ้าใครเป็นแผลผุพองแผลหกล้มถลอกหรืออุบัติเหตุอะไรก็ตามจะถูกห้ามไม่ให้กินข้าวโพดข้าวเหนียวขนมทุกชนิดที่ทำจากแป้งข้าวเหนียวกินได้แต่แป้งข้าวเจ้าและข้าวสาลีเท่านั้นเพราะจะทำให้แผลกลัดหนองหายยาก แผลที่จวนหายแล้วกลับกลัดหนองขึ้นมาอีกแผลเล็กกลายเป็นแผลใหญ่ขึ้นมา คุณยายรู้สึกว่าที่ผู้ใหญ่ห้ามนั้นเป็นเรื่องจริงเพราะเคยพิสูจน์หลายครั้งแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณยายหกล้มหัวเข่าแตกเป็นแผลแห้งจนจะหายดีแต่ยังหายไม่สนิท คุณแม่ทำข้าวเหนียวมะม่วงอยากจะกินเหลือเกินก็บอกว่าแผลหายดีแล้วจึงกินข้าวเหนียวมะม่วงไปมากพอรุ่งขึ้นก็ปวดและกลัดหนองขึ้นอีกก็ต้องกลับไปเดินขาขยเยกขยเยก อาหารอร่อยอร่อยดีๆที่ชอบต้องไปอดเพราะว่าเจ็บป่วยก็มีบ่อย กำลังเป็นแผลผุพองต้องอดข้าวต้มกุ้งกุ้งทอดที่มีมันสีแดงเยิ้มคลุกกันกับข้าวอร่อย แม้แต่กุ้งเผาจิ้มน้ำปลาก็อดไม่ได้ อาหารทะเลหอยนางรมปลาทอดอร่อยอร่อยจิ้มน้ำปลามะนาวก็ต้องอดหมด ภาวนาขอให้ตัวเองหายเร็วๆจะได้กินอาหารอร่อยสักที อาหารพวกนี้ถูกหาว่าคาวจัดกินแล้วทำให้คันและก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วย หน้าลำไยลิ้นจี่หรือขนุนก็ต้องจำกัดการกินให้ได้ เด็กๆกินอะไรไม่รู้จักกะประมาณกินจนไม่สบายลำไยกินเยอะไปก็ตาแฉะเพราะว่าร้อนเกินไป เด็กๆที่เป็นแผลผุพองแผลจะเยิ้มมากลิ้นจี่ก็ย่อยยากถ้าธาตุไฟไม่แข็งพอเพราะมักทำให้ปวดท้องขนุนก็เหมือนกันย่อยยากทุเรียนนั้นร้อนมากห้ามกินตอนกลางคืนเพราะจะทำให้ร้อนจนนอนไม่หลับ คุณตาไม่เคยเชื่อฟังแอบกินขนุนซะเยอะทั้งที่ท้องก็ไม่ดีกินยาก็จวนจะหายอยู่แล้วเชียวกลับมาเป็นมากขึ้นกว่าเดิมเลยจับได้ว่าแอบไปกินขนุนจึงต้องกินยาอีกเยอะแยะมากมายกว่าจะหาย อาหารต่างๆเหล่านี้แสลงจริง คุณตาและคุณยายลองมาแล้วแทบทั้งนั้น แต่แรกก็คิดว่าผู้ใหญ่นี่ใจร้ายใจดำหวงไม่ให้กินอาหารอร่อย เมื่อเห็นฤทธิ์เห็นเดชแล้วจึงรู้ว่าผู้ใหญ่คิดถูก หมอบอกว่า ถ้าไม่สบายให้กินอาหารอ่อนๆย่อยง่ายเอาไว้เป็นดีที่สุดจะรักษาโรคให้หายได้เร็วกว่าให้กินอาหารได้ตามใจเด็ก แต่อันที่จริงคุณยายนั้นชอบข้าวเปียกกับปลาดุกย่างบางครั้งถึงกับภาวนาไม่อยากให้หายเพราะจะอดกินข้าวเปียกกับปลาดุกย่างจิ้มน้ำปลาอร่อยๆต่อไป ต้องกินข้าวสวย เด็กๆและคนแก่ที่ฟันไม่ดีกินอ่อนๆย่อยง่ายก็ดีเหมือนกัน เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กเล่มที่1ตอนข้าวตังข้าวตาก บ้านขุนนางใหญ่ๆที่มีบ่าวไพร่บริวารเยอะแยะมากมายมีโรงทหารมักจะใช้กระทะหุงข้าวกันเรียกว่าหุงข้าวกระทะมักจะมีข้าวตังติดก้นกระทะมาก หัวหน้าโรงครัวจะเอาข้าวตังเหล่านี้มาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ตากแห้งรวบรวมเอาไว้เยอะๆเอามาทำเป็นอาหารได้ทั้งคาวและหวาน คนหนุ่มคนสาวที่ฟันยังดีชอบกันนักเพราะมันกรอบ บางคนที่เคยชอบเมื่อครั้งยังหนุ่มยังสาวตอนหลังแก่ตัวลงฟันไม่มีแล้วก็ยังที่จะอดเอามาอมๆบ้างไม่ได้เอามาปิ้งเอามาทอดเอามาทำเป็นข้าวตังหน้าตั้งข้าวตังเมี่ยงลาวข้าวตังมะพร้าวหรือข้าวตังกะทิมันๆเค็มๆกินเป็นอาหารว่าง ของหวานรับรองแขกเรือหรือเสบียงกรังสำหรับเดินทางไกลได้ดีเก็บเอาไว้นานก็ได้ไม่เสีย คุณยายชอบกินข้าวตังข้าวมันก้นหม้อนักเพราะว่าข้าวมันหุงด้วยกะทิใส่เกลือนิดหน่อยใส่ใบเตยให้หอมด้วย ข้าวตังข้าวมันจึงอร่อยเป็นพิเศษรสชาติออกมันๆเค็มๆดีแต่ไม่กรอบคนที่ชอบกินข้าวตังก้นหม้อก็ต้องรอให้คนอื่นๆเขากินข้าวในหม้อให้หมดซะก่อนจึงจะได้กินข้าวตังก้นหม้อ พี่เลี้ยงคนหนึ่งของคุณยายชอบข้าวตังก้นหม้อนักจึงสอนให้คุณยายชอบกินด้วยสั่งเอาไว้ว่า ถ้าฉันตายไปแล้วก็อย่าลืมเอาข้าวตังก้นหม้อตักบาตรพระไปให้ด้วยนะ ใครฟังก็หัวเราะเพราะไม่มีใครกล้าเอาข้าวเหลือๆก้นหม้อแบบนั้นไปถวายพระแน่นอนมีแต่พยายามจะเลือกเอาข้าวปากหม้อ แม่ครัวที่บ้านของคุณยายเป็นคนช่างเก็บงำดีข้าวเหลือก้นหม้อหรือกินไม่หมดก็ไม่เคยทิ้งเอามาล้างน้ำใส่กระด้งตากแดดเก็บเอาไว้ นานๆก็รวบรวมมาคั่วแล้วก็ทำข้าวตูใส่น้ำตาลมะพร้าวเอามาให้กินกันเต็มที่ ข้าวตากนี้ทำขนมได้หลายอย่างทำไข่จิ้งหรีดหรือว่าคั่วจนพองเหลืองสวยน่ากินเอามาโรยขนมเหนียวที่ใส่น้ำตาลเคี่ยวข้นๆแล้วก็ยังทำอาหารได้หลายอย่างแม่ครัวก็ต้องคั่วใส่กระป๋องหรือว่าขวดโหลเก็บเอาไว้ เช่นเวลาทำปลาแนมหรือลาบ จะทำปลาร้า ก็ต้องใส่ข้าวคั่วแล้วก็อัดลงไหได้ แม่ครัวเอาข้าวตังก้นหม้อมาปิ้งให้เกือบไหม้จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ชงน้ำร้อนใส่น้ำตาลเอาข้าวตังตัวนี้ลงไปแช่ทำให้น้ำมีกลิ่นไหม้เรียกกันว่าน้ำข้าวตังเด็กชอบมากหวานชื่นใจดีทำกินก็ง่ายในสมัยก่อนนี้ข้าวคั่วเป็นเสบียงกรังที่สำคัญคนที่จะต้องเดินทางไกลทหารที่ไปสงครามก็ต้องมีข้าวคั่วนี้ใส่ย่ามเตรียมไว้กินยามหิวกินข้าวคั่วแล้วก็ดื่มน้ำตามเข้าไปข้าวคั่วก็จะไปบานในท้องทำให้อิ่มทนได้ดี คนเดินทางในสมัยก่อนจะไปหาซื้ออาหารตามทางนั้นไม่มีขายก็ต้องเตรียมหาเสบียงกันไปกินเอง ข้าวตากคั่วนี้ดีไม่ต้องติดไฟหุงหาเพียงแต่หยิบใส่ปากดื่มน้ำตามไปก็อิ่มแล้วแม่ครัวของคุณยายสอนว่า คนที่กินทิ้งกินขว้างข้าวเหลือก็ทิ้งไม่รู้จักเอามาตากใช้วันหน้าอีกไม่นานก็จะไม่มีข้าวกรอกหม้อเพราะดูถูกแม่โพสพท่านจึงโกรธเอาแกจึงไม่เคยทิ้งข้าวเลยนอกจากให้แมวให้หมา นอกจากนั้นแล้วแกก็เก็บตากแล้วก็รวบรวมไว้ใส่กระป๋องถ้าข้าวเกาะติดติดกันก็เอามาล้างน้ำให้มันกระจายออกแล้วก็ตาก ขนมจีนกินเหลือก็ตากได้เหมือนกัน คุณตาบอกว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ดีมีฟันก็ต้องรีบๆกินข้าวตังซะให้เต็มที่ต่อไปแก่ลงฟันฟางหักแล้วได้แต่นั่งดูฟังเขากินกันกรอบกรอบน่าอร่อยตัวเองกินไม่ได้ตอนนี้คุณตายังพอกินได้แต่ก็ต้องเลือกข้าวตังตัวที่บางๆยิ่งบางยิ่งดีจิ้มน้ำพริกเผา